วัสดีนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาคุยภาษาดัตช์เหมือนเดิมคำศัพท์วันละคำนะคะ ก็จะพยายามทำวันละคำแต่บางวันก็หายหัว เพราะว่ายุ่งค่ะยุ่ง วันนี้เราก็จะมา เราก็จะมาพูดคำศัพท์ภาษาดัตช์คำว่าบ้านนะคะบ้าน ภาษาดัตช์เขาพูดว่ายังไงครับบ้าน Thuis Thuis แล้วก็ house นะคะ คำว่า thuis ภาษาดัตช์ภาษาก็ถ้าเปรียบกับภาษาอังกฤษก็คือ home นะคะ ส่วน house ก็ house เหมือนกันนะคะ สำหรับคนดัตช์นะครับ ภาษา thuis ของภาษาเนของภาษาดัตช์ภาษาไทยเรียกว่าบ้านนะคะบ้าน ง่ายมากเลยค่ะ บ้าน บ้านนะคะ เรามาดูตัวอย่างการสร้างประโยคที่ฟังบ่อยๆนะคะ ได้ยินบ่อยๆ แล้วก็พูดบ่อยๆของ คำว่า thuis และก็ house นะคะ Ik ben thuis Ik ben thuis หมายความว่าฉันอยู่บ้านนะคะ ฉันอยู่บ้าน แล้วก็ Hij werkt ver van huis Hij werkt ver van huis หมายความว่าเขาทำงานไกลจากบ้านนะคะ แล้วก็ De huizen zijn erg duur geworden. De huizen zijn erg duur geworden หมายความว่าราคาบ้าน แพงขึ้นค่ะ ราคาบ้านสูงขึ้นอะไรทำนองนั้นนะคะ Ik ga nu naar huis. Ik ga nu naar huis หมายความว่าฉันไปบ้านตอนนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ Morgen komt ze thuis. Morgen komt ze thuis. พรุ่งนี้เธอกลับบ้าน พรุ่งนี้เธอกลับบ้านนะคะ แล้วก็ Om hoe laat kom je naar huis? Om hoe laat kom je naar huis? มันเป็นคำถามนะคะ ถามว่า คุณจะกลับบ้านกี่โมงนะคะ เป็นคำถาม Om hoe laat คำว่า hoe laat นี่ก็คือเวลาเท่าไหร่นะคะ hoe laat Om hoe laat kom je naar huis? คุณจะกลับบ้านกี่โมงนะคะ โอเค จริงๆภาษาดัตช์ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ว่า มันจะ ส่วนมากคนไทยที่นี่นะคะพูดได้ พูดได้นะคะ บางคนก็พูดเก่งมาก แต่เขาก็ ส่วนมากไม่ได้แค่คนไทยนะคะ คนประเทศหลายๆประเทศเอเชียที่มาอยู่ที่นี่ส่วนมากจะตก lidwoord นะคะ เหมือนกับว่า de het een อะไรแบบนี้ค่ะ คือบางทีเวลาอยู่นานๆ เราก็พูดแบบ เหมือนกับอยู่ห้าปีสิบปียี่สิบปีรู้สึกว่า บางทีเราจะพูดผิดพูดถูกเขาก็เข้าใจเราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คิดว่า แต่จริงๆก็เหมือนที่พูดนะคะ เคยเคยพูดว่าถ้าเราพูดได้และเราเขียนได้ด้วยโหมันจะมันจะดีมากนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดแล้วก็เขียนอย่างเดียวเลย แต่จริงๆเวลาเราเขียนบ่อยๆอ่ะมันจะ มันจะจำไม่ได้นะคะ เขียนแล้วก็ลืม แต่ว่า เป็นคนชอบเขียนคือ คือถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆ เราจะเขียนไม่พลาด คือมันจะมันจะรู้อัตโนมัติเลยว่าเออตัวนี้ต้องต้องเขียนแบบนี้นะ ต้องบางทีสามีเราจะเขียนผิดบ่อยเลย เพราะว่า เรามีเพื่อนคนดัตช์บางทีเขียนข้อความมาเราก็เขียนผิดนะคะ เขียนผิดเยอะมาก แต่เขาผิด เขาก็จะพูดว่าเออมันธรรมดา ที่เขาผิดใช่ไหมเขาผิดเพราะเขารู้ แต่ถ้าเราผิดเขาบอกว่าไอ้นี่ผิดเพราะไอ้นี่มันไม่รู้ คือมันจะผิดความหมายคนละอย่างกัน แล้วแต่คิดนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่เน้นชอบการเขียนเราก็เลยไม่ได้โวว่าการเขียนเป็นการยากอะไร เพราะความรู้สึกการเขียนนี้มันง่ายกว่าการพูดเยอะมาก โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วก็ เดี๋ยวจะหาคำศัพท์ที่ใช้บ่อยๆ และพูดบ่อยๆ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ